ขอบคุณทาง ท่านผู้กำกับนะครับท่านผู้กำกับ จากสน.ชนะสงครามแล้วก็ เทศกิจของเราวันนี้เรามาช่วยกันนะครับดูแลเกี่ยวกับ PM 2.5 เจ้า PM 2.5 เนี่ยทุกปีนะครับช่วงฤดูหนาว อากาศที่มันไม่หมุนเวียนนะครับ ฝุ่น 2.5 มันก็จะมีจำนวนมาก สิ่งหนึ่งที่เราช่วยให้ลด PM 2.5 ได้ก็คือ มาดูเกี่ยวกับเรื่อง ท่อไอเสียรถยนต์ของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ ทำให้เกิด ซึ่ง มีฝุ่นละอองเยอะว่า มีผ้าใบปกคลุมเรียบร้อยไหมนะครับวันนี้เรามา รณรงค์มาช่วยกันนะครับก็ขอบคุณครับทางท่านผู้กำกับ จากสน.ชนะสง
กิจกรรมกับทางสำนักงานเขตก็ตั้งแต่มารับตำแหน่งก็มีความรู้สึกว่าพวกเรา มีความรู้สึกผูกพันและก็เข้มแข็งกันครับก็คงต้องร่วมงานกันเรื่อยๆครับวันนี้ PM ก็เป็นเรื่องใหญ่ของกรุงเทพมหานครเราครับก็คงเป็นนโยบายที่เราต้องร่วมกันปฏิบัติครับก็ขอบคุณจราจรที่ได้มาร่วมงานแล้วก็เดี๋ยวฝากน้องๆจราจรดูเรื่อง สัญญาณว่ามาเร่งด่วนนิดนึงนะครับขอบคุณมากครับ
ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้พวกเรานะครับ
มาตรวจผอ.ดูแล้วก็
ครับผมนะครับแล้วแมทนะครับแมทแจกแมทไปด้วย นะครับช่วยกันนะโอเคนะครับ
ผมในนามของหัวหน้ารักษาการสภาพของรถให้ ฝุ่นละออง 2.5 ไม่เกิน500 เมตรเนี่ยไม่สามารถมองน้ำมันนี้จะเป็นมีละอองน้ำมันเป็นจำนวนมากแล้วก็มี
ตัวนี้เนี่ยมันต้องมี
ก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับ ก็แล้วแต่ที่ไม่กลับมาลอยอยู่ในอากาศนะครับ ตรงนี้เนี่ยซักฟอกตาม ผงซักฟอกจะได้ไม่ไหลลงท่อหลังจากนั้นก็ขัดโดยใช้ไม้กวาดใช้แปรงขัด นะ
ตำรวจทางเทศกิจฝ่ายรักษาแล้วก็ทางประชาชนผู้ค้าถนนไกรศรี วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่พวกเรามาร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยทำความสะอาด ถนนไกรศรีซึ่งทางกรุงเทพมหานครเราได้พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้สวยงาม เป็นถนนท่องเที่ยวอีกเส้นหนึ่งนะครับเป็นเส้นที่2และต่อจากถนน ข้าวสารนะครับ4เส้นนะครับ เส้นแรกถนนข้าวสารเราดำเนินการเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็ ถนนไกรศรีดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เรามาทำความสะอาดเรามา ช่วยนะครับช่วยกรุงเทพมหานครให้เป็น สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ที่น่ามาพักผ่อนมาน่ามาเยี่ยมเยือนอีกเส้นหนึ่งนะครับถัดไป อันนี้เราทำประสบความสำเร็จแล้ว วันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เสียสละมาร่วมมือช่วยกันนะครับเพื่อส่วนรวมของเรานะครับทั้งที่วัน ช่วงนี้เรา ประสบปัญหาเกี่ยวกับทางโควิดแต่ก็เรายังมาร่วมมือช่วยเหลือกันนะครับขอบคุณทุกท่านเป็น อย่างสูงครับขอบคุณครับ
ความตั้งใจนะครับ ขอเรียนเชิญ คนนะครับวันนี้ทางภาครัฐและภาคเอกชนเราได้มาร่วมกันพัฒนานะครับ พัฒนา เพื่อความ คนที่ว่างอยู่มาดูรถ ป้ายอะไรต่างๆมา ผู้หญิงมา เอาหนังสือพิมพ์ไปร่วมมือนะครับก็แจ้งนะครับบรรดาผู้ค้า
ตามให้ได้จริง
ป่านี้หนึ่งในส่วนที่มันล้ำออกมาเนี่ย มันมีความจำเป็นจะต้องใช้เป็นทางเดินร่วมกันหรือเป็น แล้วก็ขอความร่วมมือคือถึงเวลาเนี่ยจะต้องมาจัดการในเรื่องของการเก็บอุปกรณ์ก็ดีในเรื่องของการตั้งแผงว่าจะเอาไอ้นี่ยังไม่เก็บฉันก็ยังไม่เก็บถูกจับก็ต้องจับพวกเราเปิดพื้นที่ในการบริหารจัดการในเรื่องของการโรคภัยไข้เจ็บนะครับฉะนั้นความจำเป็นในการทำหากินก็มีอยู่แล้วแต่ในส่วนหนึ่งก็ต้องจับอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ เราอยากทำความเข้าใจกับทำ
นี่เรามาแจ้งให้ท่านทราบนะ ทำให้เรียบร้อย คนนี้ได้มาเที่ยวคึกคัก